บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชนะคะ แล้วก็คลิปส่งงานน้องเหมียวค่ะ เป็นงาน custom ของป้านุชเองนะคะ อันนี้ของบ้านมีเปิ้ลนะ โอเค มาดูกันก่อนว่าทำอะไรบ้าง custom ของป้านุชเลยก็คือป้านุชใส่โครงข้อต่อให้ข้างในนะคะ ในขณะที่หัวสามารถหมุนได้ก้มได้เงยได้นะคะ นี่น้องจะก้มได้เงยได้ตัวกับคอเป็นอิสระต่อกันนะคะ จะเล่นได้สนุกขึ้น โพสท่าทางได้สนุกขึ้น สามารถจับน้องนั่งได้นะคะ ก็คือค่อยๆงอข้อต่อตรงนี้ นะคะ น้องจะจะได้ท่านั่งที่ที่น่ารัก งอข้อต่อแล้วก็งอตรงตรงกลางตรงนี้นิดนึงนะคะ จากนั้นก็ตอนจับน้องนั่งใช่ไหมคะ แน่นอนถ้าปล่อย ล้มตึงหงายหลังแน่นอนนะคะ <laughs> เราก็เลยจำเป็นจะต้องมีผู้ช่วยนิดนึง อาจจะเป็นทิชชู่นะคะ เวลาพาน้องไปเที่ยวใช่ไหม ก็จะมีกระดาษทิชชู่ในรถใช่ไหมคะ ก็พับแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะรองตรงช่วงก้นน้อง นี่เห็นไหมคะ น้องก็จะนั่งได้น่ารักมากๆเลย มือ มือเท้าน้องถอดได้นะคะ มือกับเท้าน้องถอดได้แล้วก็แขนสามารถอะไร อ่าเขาเรียกอะไรนะ จับน้องโบกไม้โบกมืออะไรได้หมดเลย โพสท่าทางได้น่ารักสวยงามมากค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ มือเท้าที่ถอดได้ เดี๋ยวป้านุชถอดมือให้ดู วิธีการถอดมือนะคะ ก็คือจับตรงข้อต่อตรงนี้แล้วก็ค่อยๆหมุน หมุนหมุนหมุนมือน้องออกมา โอ๊ยแต่แล้วลูกขอโทษขอโทษ ค่อยๆหมุนมือน้องออกมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ วิธีการใส่ป้านุชไม่ได้ใส่ห่วงให้ก่อน เพราะว่าเวลาที่ป้านุชส่งคลิปงานเนี่ยห่วงมันจะกระเด้งมาตีหน้าน้องเนี้ยค่ะ แก๊กแก๊กแก๊กก็เลยไม่ใส่ให้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าห่วงหายไปไหนนะนี่ เวลาวิธีการใส่นะคะ แล้วหลุดไหม ไม่หลุด ไม่หลุด นี่นี่นี่ป้านุชจับแค่แค่มือนะคะ ไม่ได้ว่าแบบว่าจับ ผ้าอะไรไว้ด้วยนะ ก็คือแน่นมากนะคะ ไม่หลุดง่ายๆแน่นอน เพราะว่าป้านุชใช้วิธีการควานเบ้าเลยค่ะ ควานเบ้าแล้วก็เป็นจอยกลม ควานเบ้าก็จะน่ารักมากๆเลย บ้านนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งเพิ่ม option เสริมนะคะ ก็คือนี่ น้องตาเปลี่ยนได้ กิ๊กกิ้ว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  <laughs> ตาเปลี่ยนได้นะคะ สามแบบเป็นตากลิ้งตามชอบเลย สมมุติว่าจะถ่ายน้องเล่น ก็สามารถเอียงตาได้ด้วย แน่ไหมคะ เอียงสายตาน้องแบบว่า เอียงแบบให้เขามองเรานิดๆนะมองมาตามกล้อง หรือว่าแบบว่า เอ้ย น้องมองเขาเรียกอะไรนะ เอ้ย น้องมอง มองอะไรอยู่คะ อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเล่นได้ จะมีสเปซพื้นที่ขาวๆตรงนี้พื้นที่ว่างให้นิดนึงด้วย เพื่อที่ว่าแบบว่า จะให้น้องมองเหล่ตา จะได้ไม่เห็นตาอีก อันหนึ่งนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ เสร็จแล้วบ้านนี้ พร้อมกับบ้านแล้ว ถ้ามี อ่า เขาเรียกอะไรนะ จุดบกพร่องหรือว่าไม่ชอบใจตรงไหน หรือว่าป้านุชขาตรงนี้แก้ไข ป้านุชน้อมรับคำตินะคะ บอกมาได้เลย จะได้เป็นแบบว่าแก้ไขให้กับ อ่า เพื่อนๆคิวงานถัดๆไปนะคะ ขนน้องจะฟูมากเลย วิธีการทำให้ขนฟูแบบก่อนจะถ่ายรูปน่ารักก็แปรงสีฟันสะอาดสะอาดนะคะ อันใหม่ที่เราไม่ได้ใช้ก็ได้นะ เนี่ยก็เอามาปัดปัดปัดหรืออันเก่าก็ได้ทำความสะอาดนะคะ ของป้านุชก็ใช้อันเก่าแต่ว่าทำความสะอาดมาอย่างดี ไม่มีเชื้อโรคแน่ เพราะว่าค่าเดสตอนแล้วก็ แล้วก็เอ่ออะไรนะ แอลกอฮอล์ นะคะ แล้วก็น้อง หอมมากป้านุชจะบอกให้ เพราะว่าซักให้นะคะ ใยโพลีด้านในทั้งตัว ตรงคอนี้ป้านุชรองผ้าขนญี่ปุ่นของป้านุชให้ไปด้วยนะ สวยงามมากเลยจะบอกให้ <laughs> สั่งสีเทามาด้วยนะคะ แต่ว่าก็ต้องตัดยอมยอมเสียสละตัดมานิดนึงลองไปให้ ทุกๆบ้านก็จะได้ผ้าขนรองคอไปเหมือนกันเลยนะคะ ขนนุ่มมาก นุ่ม นุ่มกว่าตัวนี้ <laughs> แน่เห็นไหมคะ ถ้าหวีขนให้น้องน้องก็จะแบบว่าสวยงามมาก เด็กคนนี้มาแบบว่า before after นี่คือคนละเรื่องเลยค่ะ น่าสงสารมากเลย เรียบร้อยแล้ว หมุนตาอันไหนก็สวยอ่ะคนนี้ หมุนตา หมุนตาอันไหนก็สวย มีเงาป้านุชนิดนึงนะคะ ส่งคลิปงานตอนกลางคืน น่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากๆค่ะ นี่สนตาเก่า ใส่ถุงส่งไปให้พร้อมกับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม และไว้วางใจในงาน custom ของป้านุชให้ป้านุช custom เด็กๆ ให้มีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ขอให้มีความสุขและก็สนุกกับทุกๆสิ่งที่ทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ